จากจังหวัดมหาสารคามครับไปต่อกันที่จังหวัดเลยไปเที่ยวงานดอกฝ้ายหรือว่าเป็นการยกระดับงานฝีไม้ลายมือศิลปะการทอผ้าสู่ระดับสากลกันจักหน่อยครับ
ว้าว
จังหวัดเลยครับจัดโชว์ดีไซเนอร์ผ้าฝ้าย Amazing เลย Fabric ในงานผ้าฝ้ายเมืองเลยภายใต้คอนเซปต์สานศิลป์ถิ่นผ้าฝ้าย Reborn in Cotton ยกระดับผ้าฝ้ายเมืองเลยสู่สากลครับ นี่บรรยากาศกับสีสวนใส่เป็นนางแบบนายแบบสวมใส่เสื้อผ้านี่การเดินแบบก็เป็นผ้าของเมืองเลยเราจะยกระดับให้เป็นสากลครับ
ค่ะ
ที่บริเวณงานผ้าฝ้ายเมืองเลยที่ศาลากลางจังหวัดเลยครับนายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานกิจกรรมโชว์ดีไซเนอร์ผ้าฝ้ายจังหวัดเลย Amazing เลย Fabric ในงานผ้าฝ้ายเมืองเลยภายใต้คอนเซปต์สานศิลป์ถิ่นผ้าฝ้าย Reborn in Cotton โดยมีนายทัชชัยครับสุกระการหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเลยครับนายณัฐพลศรีพันธ์ พัฒนาการจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนผู้ประกอบการนางแบบนายแบบดีไซเนอร์และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้ดีไซเนอร์นักออกแบบและช่างฝีมือของจังหวัดเลยค่ะ ได้นำเสนอผลงานการสร้างสรรค์จากผ้าฝ้ายเมืองเลย เป็นการยกระดับผ้าฝ้ายเมืองเลยสู่มาตรฐานสากล รวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างเข้มแข็ง และเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ้าของวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นำค่ะ ทั้งนี้ค่ะมีดีไซเนอร์ของจังหวัดเลยค่ะร่วมเดินแบบและนำเสนอการออกแบบผลงานสร้างสรรค์จากผ้าฝ้ายจำนวน 11 แบรนด์นำกันค่ะ
ครับ
และก็มีนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะร่วมเดินโชว์จากชุดผ้าฝ้าย
ครับ
กว่า 50 คน
ครับ ตื่นตาตื่นใจ
ผ้าเขาสวยจริงๆนะคะพี่ต๋อม
ครับขึ้นอยู่ที่การออกแบบพร้อมเลยครับเป็นดีไซเนอร์ซึ่งมาออกแบบ
สายใยชาวเลยการเชื่อ
ความเปรี้ยวนะคะชายผ้าทอง